เฮ้ย มอมมอมเลยล่ะทุกคน คือทุกคน ไปกดบัตร Original Stage กันเถอะนะคะทุกคน คือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืออยากให้ทุกคนไปกดบัตร Original Stage กันนะ ทำใจให้ Original Stage นะติดรับปริญญาไปไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะเปียกฝนเหรอ สระผมมาค่ะ วันนี้ไปวิ่งมา แบบ เมื่อวานหนูก็เครียดมาก คือวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะ หนูจะเครียดมาก แล้วแบบเมื่อวานก็ออกไปออกกำลังกายไม่ได้เพราะซ้อมเสร็จดึกแล้ว หนูก็เลยทำออกกำลังกายในห้องนะคะ แบบทำคลิป แต่ก็แบบเป็น 45 นาทีที่ไม่สนุกเลย แบบไปตีแบดไปวิ่งยังสนุกกว่านี้อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยไปวิ่งมาแล้วก็วิ่งตากฝนนะคะ เพราะว่า ฝนมันไม่หยุดตกสักที คือวันนี้ทั้งวันไปวุ่นวิ่งวุ่นกับการหาของ มาเตรียมสำหรับ เล่นเกมหรือว่าเตรียมสำหรับในทุกๆอย่างที่ต้องใช้ใน Original Stage นะคะ ก็เลยวุ่นมากๆกว่าจะ เคลียร์เวลาได้ ก็แบบ ดึกแล้วก็เลยแบบว่าจะหาเวลาไปวิ่ง ก็เลยไปวิ่งค่ะ ขับรถไปถึงที่ที่ชอบวิ่งนะคะ แล้วก็ ฝนมันก็ไม่หยุดตกสักที หนูก็แบบเอ้ยวิ่งได้เหรอวะ แต่สุดท้ายก็ วิ่งอยู่ดี หมวกขาวไปไหน ฮะ แกก็อุตส่าห์วิ่งนะฝนตก ก็ไม่มีเพื่อนตีแบด เพราะว่าหนูว่าลงโน้ตในไอจีว่าแบบว่าตีแบดตีแบดอยากตีแบด ไม่มีเพื่อนว่างเลยวันนี้แบบ ไม่มีเพื่อนว่างเลย หนูก็เลย ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองโดยการไปวิ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็คงจะ ไปตีเทนนิสแหละ เพราะว่าได้ไม้เทนนิส ใหม่มา เป่าผมให้แห้งเดี๋ยวป่วย จะทำไมอะหารองเท้าได้ยังยังเลยทุกคน ยังไม่ได้หาเพราะว่าเดือนนี้ต้องใช้เงินเยอะมากๆกับงานวันเกิดตัวเองนะคะแล้วก็ เราใช้เงินกับการเตรียมของเตรียมงานเตรียมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยยังไม่อยากใช้เงินนะคะเดือนนี้และเมื่อวานปิวราคามาเนี่ยนะ ไม่ได้ปิวแต่ลบเพราะว่าหนูนั่งไม่ค่อยเรียบร้อย เฮมกินสิ่งนะครับผมดูเป็นคนขี้เบื่อนะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย ไม่ได้ขี้เบื่อแต่ว่าเพราะว่าตีแบดมันต้องพึ่งคน <laughs> เก็ตป่ะตีแบดมันต้องพึ่งใครบางคนอะ แต่แบบวิ่งมันไม่ต้องพึ่งใครสักคนเลย มันมีเทนนิสก็อาจจะไม่ต้องพึ่งใครสักคนเลยเพราะว่าฉันยังตีไม่เป็นฉันต้องจ้างคนสอน ฉันก็แค่ต้องพึ่งครูสอนเฉยๆทำไมมอม เพิ่งกลับห้องมาอาบน้ำแล้วก็กินข้าวค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะต้องเตรียมออริสเตตต่อ ก็เลยแวะมาคุยกับทุกคนแป๊บนึง ก็ตีเทนนิสหนูไม่ต้องมีเพื่อนไงหนูมีโค้ชมี train มีคนสอน ห้องจะตกใจ มัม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  ขอไฟกัน เย้ ตูดุงตูดุงตุงตุง music ตีกอล์ฟไม่เอาตีกอล์ฟมันขยับตัวน้อยค่ะตอนเด็กๆเคยตีแล้วไม่ชอบ แต่ก่อนเรียนกอล์ฟด้วยนะแต่ว่า ไม่ชอบก็เลย ไม่เล่นอีกเลย Ori Stage คืออะไรเหรอ Original Stage ค่ะคือ โชว์ แบบเพลงที่เป็น original ทำขึ้นมาเองครับผม ไม่ได้เป็นเพลงแปลนะคะมาดูกันตีแฟนคลับครับ <laughs> คนไหน เขาเคยตีเทนนิสมาก่อนไหมเคยตีตอนเคยเรียนตอนมัธยมค่ะแต่ว่าเอ้ยประถม มัธยมต้นแต่ว่า จำไม่ได้เลย นี่ใจ เราจะห่วงสวยไปทำไมหมายถึง หนูอยู่มา5 ปีแล้วทุกคนเห็นหนูในทุกๆด้านแล้ว <laughs> ใช่อยากไปเล่นสควอตมากอยากได้ไม้สควอตมากแล้วไป search ไม้สควอต ก็2,000 กว่าบาทอยู่นะแล้วก็ แต่ว่าเพิ่งเสียตังค์กับอะไรหลายๆอย่างไปก็เลยแบบโอ๊ย อยากไปสควอตมากอยากไปเล่นสควอตแล้วก็อยากไปเล่น ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ที่เป็น paddle อะ ก็ต้องซื้อไม้เหมือนกัน ก็เลย น้องเขาเคยตีปิงปองไหม เคยตีค่ะ เคยเรียนเหมือนกัน ไม่ต้องเก็บรูปตีในร่มด้วย อยาก พิคโคบอลอยากเล่นมาก แพดเดิล มันคือพิคโคบอลใช่ไหม พิคโคบอลก็อยากเล่นนะมันต้องซื้อไม้ ตอนนี้หนู ค่อนข้างช็อต เอาไว้เดือนหน้าละกัน หรือใครอยากสนับสนุนไม้สควอตหรือว่าไม้พิคโคบอลสามารถสนับสนุนได้นะคะผม น้องโฮปยังไม่มีแผนซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อค่ะ <laughs> หรือใครอยากสนับสนุนรองเท้าแบดก็ welcome ครับ เคยเตะบอลไหม แต่ก่อนเตะบอล แต่ว่ามันไม่มีแบบ คือเพื่อนหนูก็เตะบอลใช่ป่ะ แล้วเพื่อนหนูก็แบบไปเตะสนามกับแบบเขาก็มีแบบกวนมีอะไรอย่างเงี้ย ก็แอบอยากรู้เหมือนกันว่าแบบแล้วผู้หญิงเขามีกวนเตะบอลกันไหมอะ เพราะว่าหนูอะก็โตมากับการที่แบบผู้หญิงเล่นบอล เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย โหจะเป็นเจ้าแม่อุปกรณ์ ไม่คือบางโอกาสเราก็แบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วยอยู่ตลอดเวลาเข้าใจป่ะ เพื่อนเราก็เรียน เพื่อนเราก็ทำอะไรแล้วเราเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบมันก็หายากนะ เพื่อนที่จะมาเล่นกับเราได้ทุกๆเวลา เล่นบาสด้วยปะ ก็เล่นแต่ว่าเล่นบาสไม่เก่ง ครับพี่อยากเตะแกมาก พี่เตะบอล ถ้าไม่ติดว่าพี่เป็นพี่นะ หนูจะบอกพี่เรา <laughs> ให้เฮียเปิดเทอมแล้ว แพนเค้กเป็นช่วงแบบเข้าเดือนอะแบบอ่านหนังสืออะ เห็นอ่านทุกวันเลย แต่ว่าก็ชวนไปตีอยู่นะ แต่แบบว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ทางที่กี่โมง เดี๋ยวจะไปแหละ เจนน้ำเล่นด้วย ก็เคยชวนแล้วแต่ว่าแบบมันก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปด้วยกันสักที แต่ ชวนบ่อยๆก็แอบเศร้าใจอยู่ คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าน้องๆมีซ้อม ต่อมีเรียนตอนเช้าถึงเย็นและมีซ้อมตอนเย็นถึงกลางคืนนะทุกคน ส่วนตัวดิฉันเอง ดิฉันตีดึกได้แล้วดิฉันก็สามารถไปออกกำลังกายตอนช่วงบ่ายได้เหมือนกัน เตะน้องโฮปเตะผมแทนดีกว่าครับ นี่ต้องงี้สิ จะไปแล้วเพราะว่ามีงานของออลีต้องเคลียร์อีกเยอะมากๆนะคะ ไม่รู้จะได้นอนสักกี่โมงกี่ยามกันเชียว สัปดาห์นี้จะเปิดแอปทุกวันเพราะมีแต่หน้าเธอ วันนี้ไปศรีราชามาหรือเปล่าจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ชอบไปตีแบด เดี๋ยวลองชวนดู วัยจบการศึกษามันดีอย่างนี้ จริง จริง ที่สุดคือเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วการที่เราว่างช่วงบ่ายเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าคนอื่นไม่ว่างกัน แล้วเราอ่ะก็จะได้ไปทำอะไรที่แบบไม่ต้องมานั่งแย่งคิวกัน หรือไม่ต้องมานั่งแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย เราอ่าน special thanks ครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้นะทุกคน ตั้งไว้ว่าอย่าเกินเที่ยงคืนนอนสิไม่ได้ค่ะ มีงานต้องเคลียร์ถ้าไม่เสร็จก็นอนไม่ได้ โหทุกคนเมื่อวานหนูแบบว่าทรมานมาก หนูแบบว่า แทบจะนอนในห้องน้ำอะ หนูอยู่ในห้องน้ำถึงประมาณแบบตีสี่ กว่าๆเกือบตีห้าทุกคน แทบจะนอนในห้องน้ำได้แล้วอะทรมานมากเมื่อคืน แล้วตอนเช้าก็คือกลับบ้านไป ใจให้ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ฝนตกตอนนี้ทุกวันเลย ใช่ทุกคนคือ รถติดทีแบบ แอบงงว่าติดอะไรนัก แค่บอกให้น้องมีมาไลฟ์บ้าไปงั้นเลย ทุกคนไม่ต้องฝากพวกหนูไปบอกหรอก ถ้าเพื่อนอยากไลฟ์เพื่อนเขาก็มาไลฟ์เอง ไม่ต้องให้เราไปบอกนะ เดี๋ยวก็ได้มีอีกหรอไปเถอะนักนั่นเฮ้ยเราแข็งแรง วันนี้ก็อยากไปทำอะไร ดูเบมอนเฮาส์ยังดูแล้ว คืออยากให้หอเรามีอะไรแบบนี้มากๆ <laughs> บ้านน้ำท่วมแล้วเหรอคะ จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนนอนจะไปเป่าผมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวทำงานเคลียร์งานก่อน ตอนนี้ก็นั่งดูอะไร พังๆไป น้องแพรพกแต่ตุ๊กตา จริงกระเป๋าเล็กขนาดนั้นได้ไงอะ นี่ว่าเขาต้องแบบมีการให้เอาของเข้าล็อตหนึ่ง แล้วก็เป็นแค่แบบลากกระเป๋าเข้าเฉยๆ เจอกัน Original Stage พรุ่งนี้ ขอบคุณครับ เราได้แบบ ทำกินเวอร์ไทยลง TikTok ได้เลย ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ใส่ชุด pumpkin นะ ชอบลุคนี้ครับ ชอบจริงหรือเปล่า ชอบ feedback น้องหูมัน pumpkin มากๆนะเจฟูเหมือนกันเลย สุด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  ดูแล้วมอมมอม ชมผม ใช่เราจะมอม นี่ทุกคนคุณแม่ว่าทำผลไม้มาให้หนูกินด้วย อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก แต่ว่าหนูกินวันหนึ่งได้ไม่เยอะ เพราะว่าน้ำตาลในเส้นเลือดมันจะเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยแบบว่าแบ่งกิน เมื่อวานไม่ได้กิน ก็เลยเก็บมากินวันนี้ แล้วก็แบบอดใจมากทุกคนคืออยากกินมาก แต่ว่าก็ต้องอดใจไว้ เพราะว่าวันนี้ก็ วิ่งไป5 โล มัน burn ไปแค่แบบ burn ไปประมาณ500แคลเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กินอะไรเยอะมากไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าทดแทนมื้อเมื่อกี้ที่กินข้าวไปแล้ว ใช่ ก็วันนี้ในท้องก็จะมีข้าวของตอนเช้าอยู่ แกสวย แม่ว่าเก่งมาก นี่คือไปตัวมันแล้วไม่ใช่ เพราะว่าหนูติดกินน้ำตาลมาก <laughs> พยายามแบบว่า เพจเท่าไหร่ หนูวิ่งไม่เร็ว เพจ7เอง <laughs> เพจ7เอง แบบไม่ได้วิ่งเร็วมาก แล้วก็ แบบ วิ่ง1โล จ็อก200อะไรอย่างเงี้ย มันไม่โหยหรอลดน้ำตาล โหยสิ ทำไงได้ หนูก็กินเป็นแบบว่าโปรตีนเชคสมมติ คือวันนี้หนูแอบกินโอวัลตินไป เอ้ย มันติดแบน ไม่เป็นไร นั่นแหละ หนูว่าติดกิน โอวัลตินชงแบบร้านแบบชงแบบร้านบ้านๆเลยอะร้านแบบเป็นแบบรถเข็นอะไรเงี้ย ชอบกินมาก ช่วงนี้ชอบกินมาก ชอบแบบว่าไปตามหาร้าน ตามข้างทางอะชอบมาก ชอบกินมากแต่ว่าหนูสั่งแบบว่าไม่เอาน้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็แบบ หวานน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็หวานมากอยู่ดี แต่หนูต้องกินทุกวันเลยแต่ว่าพยายามกินไม่หมดแก้วสมมติว่ามีทั้งแก้วเราก็จะกินไปประมาณแบบ 30% แล้วแต่ไม่กินถึง 50% กิน 30-40% ประมาณนี้นะคะ ไม่ก็รอให้น้ำเปล่ามันละลายแล้วน้ำแข็งละลายอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยจิบจิบ คืออยากกินมากแต่ว่าต้องเปลี่ยนมาเป็นกินโปรตีนแทนละนี่อันนี้ ที่ชอบกิน รสชาติมันจะไม่ค่อยโอวัลตินเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทดแทนกันได้ นั่นแหละทุกคนแต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบขนาดนั้นแต่ว่าตอนแรกเมื่อกี้จะกินแต่ว่า กินน้ำเปล่าแล้ว เรากินข้าวแล้วกินผลไม้แล้วรู้สึกว่าน้ำตาลเยอะไปแล้วก็เลย พักเลย อาจจะต้องพักอันนี้อาจจะต้องไปเก็บไปกินพรุ่งนี้นะคะ ไม่ชอบกินนมรสกล้วย อันนี้มันได้โปรตีนไง ก็แบบเป็นกินแทนมื้อข้าวเลยพรุ่งนี้หนูมีแผนจะกิน เพราะว่า อาหารหนูมาส่งจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยจันทร์ถึงเสาร์ ไม่มีมื้อวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์หนูก็จะกินอะไรที่หนูชอบได้เพราะฉะนั้นทั้งวันหนูจะไม่กินอะไร เลยยกเว้น โปรตีนขวดนี้แล้วก็ ซ้อมเอ้ยเต้นเสร็จหนูจะกลับมากินอาหารที่หนูชอบที่สุด ฮ่าแต่เป็นของทอด Hi น้องฮูป Hi Hi พี่หนูเพิ่งรู้ว่า อาสาแบบ accessory เยอะมาก เราอาจจะต้อง เริ่มมองหาการใส่ accessory ให้เยอะขึ้นแหละ กินไก่กรอบฟางไงทุกคนช่วงที่หนูกินไก่กรอบฟางหนูน้ำหนักขึ้นเยอะมากเพราะ มันเข้าใจได้มันเป็นของทอดอะเนาะ แล้วหนูแบบกินแบบเกินกว่ากำหนดปริมาณคนปกติหนูเป็นคนที่ถ้ากินอะไรหนูจะกินเกินกว่ามาตรฐานสมมติว่าหนูชอบกินไก่กรอบฟางใช่ปะ ปกติแบบว่าบางคนก็เก็บกล่องนึงกินได้2 วัน 3 วัน หนู1 วัน 3 กระปุกค่ะ พี่เชื่อว่าหูทำได้เขาลูกสนามบินเชื่อไหมว่าช่วงนี้หนูแบบว่าสั่ง accessory เยอะมากแบบพวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ไปสนามบินเราจะ create look สนามบินมาให้ดูนะคะ พี่พักค่ะลูกค้ารายใหญ่ละคือไม่ได้สั่งแล้วเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากสนับสนุนแต่ว่าเราต้องลดน้ำหนักเพื่อโปรเจกต์ของเราเหมือนกัน <laughs> อยากแนะนำให้ไปก็ซื้อ หนูไม่ชอบอะไม่ชอบรสชาติมันชอบแบบขวดมากกว่า อาสาคือแม่ จริงของที่พกแบบ คือเอางี้นะในกระเป๋า อาสาแบบ มี <laughs> อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากหูฟังมีสาย หนูมีแล้วแต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้เลยหายไปไหนเราก็ไม่รู้อะ ไม่เพิ่งตรวจสอบว่าเขาเริ่มมา หนูไม่ตรวจเลยเพราะว่ากลัวเรื่องแบบวิตามินอะไรอย่างเงี้ยคือ นึกว่าช้อนเงินหมดคือหนูอะ แบ่งเงินเดือนก้อนหนึ่งให้ตัวเองแล้ว แบ่งเป็น2ก้อนก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้กับงานวันเกิดอีกก้อนหนึ่ง เป็นรางวัลของรางวัลวันเกิดให้ตัวเองนะคะ แล้วหนูก็ โอนเข้าไป ในที่ที่หนึ่งแล้วก็ เพื่อซื้อเสื้อผ้า และของที่อยากได้แล้วหนูซื้อใช้หมดแล้วค่ะก่อนนั้น ไปก่อนนะไว้มาทักทาย มาออลิสเตนไหมมาดูกันแล้ว ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็นต้องตรวจครับทุกปีจริงหรอ เฮ้ย หนูเผลอใช้ฟิลเตอร์ <laughs> หนูก็ว่าทำไมหน้ามันแบบนวลๆดูดิหน้านวลไปปะ กลับมาแล้ว แบบหนังหูปกติ จะไปแล้วจริงๆนะ พวกอุปกรณ์กีฬาที่ใช้เงินก้อนไหน อีกก้อน <laughs> คือของขวัญตัวเองอะ ซื้อแค่ของที่อยากได้เองจริงๆไม่ใช่แบบอุปกรณ์ที่มันต้องมีอะไรเงี้ยไม่ได้ไปค่ะส่งใจไปนะ เราเจอเลย ไม่สูงหรอก เรา เปลี่ยนฟิลเตอร์ขอ cool tone เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ทุกคนดูนะ แบบนี้ไหม เจอกันพะนีค่ะค่ะ โอ้ใช้ฟิลเตอร์นี้ทุกคนจะรู้สึกอย่างไร ก็แบบเรโทรอะ หรือว่าอย่างนี้ดี สีนี้อาจจะยังไม่เข้ากับ personal color อันนี้แอบตัวเขียวไปนิดนึง อันนี้ชื่อฟิลเตอร์ว่าสวยงามนะทุกคน ทุกคนว่าไง ฟิลเตอร์สวยงาม อันนี้สวยงามหรือยัง นี่ฟิลเตอร์ชมพู คลาสสิกโอ้โห คลาสสิกจริง แอบกลัวนิดหน่อย แอบกลัวเลย อันนี้สีฟ้า โอ้โห อวตาร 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 เดี๋ยวมาดูนะคะ ฟิลเตอร์ต่อไปชื่อสดชื่น เฮ้ย หนูชอบอันนี้ที่สุดเลยล่ะ หนูว่าอันนี้มันดูแบบใต้ตาสว่างกำลังดี นี่มาสไตล์ญี่ปุ่นดีกว่า เพราะว่าเราเป็นไอดอล J-pop ใช่ปะล่ะ เราเป็นแบบ Japanese ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเลย นี่ใช้ฟิลเตอร์นี้ยาวๆ สวัสดีค่ะทุกคน ฟิลเตอร์นี้เป็นไงกำลังดีไหม ญี่ปุ่นไงแบบเหมือนออกมาจากยุค <laughs> เข้าสุดละ <laughs> ทำไมมันติดเหลืองไปหมดกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยนึกว่าอยู่ๆยังงีปาก <laughs> 日本人です。よろしくお願いします。มันใช้ iPhone 2 ไลฟ์สด เฮ้ย เอางี้นี่เกิดไม่ทัน iPhone 2 ด้วยซ้ำ เธอเกิดทัน iPhone 2 หรือ อุ้ยแล้วมันเพิ่มความแบบเนียนใสความธรรมชาติความฟุ้งเข้าไปได้อีกนะ เลิศๆเลยล่ะ ไม่ มันสามารถใช้แบบนี้ อันนี้ใช้สไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วลด opacity ได้เห็นไหมทุกคน เออ นี่ อุ้ยทำไมมันฟ้าจัง เอาใหม่กลับไปที่สดชื่น โอ้ย สดชื่นหรือยัง อันนี้สดชื่นก่อนนะ นี่ปรับนิดๆหน่อยๆมันก็จะแบบ balance สี balance สีในตัวได้ เฮ้ย วันนี้ลืมลงรูปอีกแล้ว สีฟ้านะ โห หน้าหมองมากเลยอะทุกคนหนูว่าหนูไลฟ์แบบนี้ดีกว่า แล้วก็เป็น feel อะแบบคุยกันแบบใหม่ ฟิลเตอร์นี้ชื่อคลาสสิกนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนคลาสสิกต้องใช้ฟิลเตอร์นี้ จริงผมแดงก็อาจจะเข้ากับเรานะเนี่ย เราเป็นดีซ่าเหรอคะ สีแดงแหละ เหลือแต่ผม <laughs> อุ้ย ผมหนูมันลากใส่เหรอ เลิศเลยล่ะ อันนี้คือ spoil ซิงเกิลใหม่นะคะ มาซากะ No Confession ลุคจะเป็นแบบนี้ ผมสีแดง แล้วก็หน้าเหลืองๆ นี่คือเป็น Mood and Tone ของ MV มาซากะ No Confession นะคะ feel มิน <laughs> อันนี้ไม่เล่นแล้ว กลัวแอบกลัวตัวเองนิดหน่อย มี taste เหรอวิ ถ้าบอกว่ามี taste นี่ต้องอาจจะต้องกลับไปใช้เลย ทุกคนถ้าหนูไม่ไปอ่ะ หนูจะไม่ได้นอนของจริงแหละ เพราะหนูมีอะไรต้องเตรียมสำหรับงานเยอะมาก ให้หนูไปเถอะ หนูไปได้แล้ว <laughs> ไปแล้วทุกคน สินะก็รอด โอ้ยกระสุนโลกปัจจุบัน ไปแล้วนะทุกคน เจอกัน tomorrow มากันเถอะ ขอร้อง สวัสดีค่ะ โอ้เติมน้องหกครับ มาเร็ว